กาชาสงครามเลือดพันปี 31 ตุลาคมปี 2025 นะครับ เปิดตู้ฟรีก่อนนะครับ วันที่ 8 แล้ว ตู้ฟรีส่วนใหญ่ก็จะมีแล้วนะครับ บางตัวก็ น่าจะออกนะเนี่ย บางตัวก็5/5จากตู้ฟรีนะครับ
<laughs> まぐれまぐれ、ギリギリだったし。
กดข้ามนะครับ ร่างนี้มีแล้วนะครับตู้รอบนี้ออกดีนะครับ โอเคมาที่ตู้หลักของเรานะครับ ดูหลังตู้กันก่อนนะครับ ว่าผมมีอะไรแล้วบ้างนะครับ หลังตู้นะครับ ที่ยังไม่มีก็จะมีบัชบีสีแดงนะครับ แล้วก็ จิรุจิสีม่วงร่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ผมจะได้ตัวละครซ้ำก็มีสูงนะครับ ส่วน 3 ตัวหน้าตู้แน่นอนครับเก่งได้ใช้งานนะครับ ซึ่ง ผมก็จะพูด ในคลิปกาชาทุกคลิปว่าเก่งได้ใช้งานนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าหลังๆเนี่ยเหมือน จะตันนะครับ เพราะฉะนั้นทางเกมเขาก็เลย นะครับในช่วงหลังครบรอบ 10 ปีมาเนี่ยเขาก็จะเหมือนจะ ทำให้ ตัวละครนะครับพวก ที่เป็นตัวยืนข้างหรือว่าตีปกติเนี่ย นอกจากทำหน้าที่หลักนะครับ อันนี้พูดถึงในการตีคิวนะครับ มันยัง เอาไป buff ให้กับ กิล weak อื่นๆได้ด้วยนะครับ ทั้งในเรื่องของ skill ด้วยนะครับ ทั้ง boost แล้วก็บางตัวก็จะมีโล่นะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทั้ง นานาโอะแล้วก็ ยาจิรุนะครับ ส่วนเนมุนะครับเป็น ตัวหลักในการตีกิล พาโลใกล้นะครับ หรือว่าสีแดงนะครับ buff ทีมก็ เหมือนจะไม่มีนะครับ ส่วนนานาโอนะครับเป็นตี ปกติ ยมทูตไกลนะครับ และก็ยาจิรุนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงบ่อยมากนะครับ ยาจิรุนะครับ ตีปกติไกลนะครับเอสปาดานะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คิดว่าข้อมูลเนี่ยทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ10 step นะครับ ตามงบประมาณนะ จริงๆจะมีลูกแก้ววิญญาณเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันหล่นหายไปตามทางนะ เพราะว่า ช่วงครบรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันหลายตู้นะครับ โดยเฉพาะตู้ PVP เนี่ยผมหมดไปเยอะมากนะ มา ก็ คาดหวังทั้ง 3 ตัวนะครับ แต่ เดาว่า ส่วนใหญ่น่าจะอยากได้เนมุกับ นานาโอะ เป็นหลักนะครับ มาเลยไหม เฮ้ย
過去に疑問があるのかい？
2ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ 5 ดาว 2 ตัวเป็นอย่างน้อย มาเลยไหม
この剣は神と治し、神の力を反射する剣。
ไม่คุ้นไม่คุ้น เยี่ยม นะครับ step แรกมาแล้วนะครับ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
ゼロ番隊第2艦南方新章
ไอ ทำอาหารน่ะ
国王引船桐生だよ。
ชื่ออะไรนะ นะครับชิริโอนะครับ ชิริโอ ไปต่อ น่าจะ2ตัวนั่นแหละ โอเคนะครับ step แรกก็ได้ตัวใหม่แล้วนะครับซึ่งสำหรับผมนะไม่ค่อย ได้ตัวใหม่ตั้งแต่ step ที่1สักเท่าไหร่นะครับนี่น่าจะเป็น ครั้งแรกเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรือครั้งสองครั้งอ่ะไม่บ่อยนะครับ เงียบไป เฮ้ย มาว่ะ
この剣は神と対峙し、
โอ้
神の力を反射する剣。
<laughs> พอใจนะครับดีๆแต่ว่า ทรงนี้บางทีมันอาจจะ ตัวใหม่อีก2ตัวอาจจะไม่ออกนะครับถ้ามาทรงนี้นะ ก็นานาโอร่างนี้เหมือนจะมีability ใหม่นะครับก็คือเพิ่ม SP ให้กับทีมนะครับคือไม่ต้องกด skill ไม่ต้องอะไรเลยแค่มีนานาโออยู่ในทีมเนี่ยตราบเท่าที่นานาโอยังไม่ตายนะครับตัวละครทุกตัวในทีมก็จะได้ อะไรนะ SP เพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับถ้าจำไม่ผิดข้ามไปนะครับ โอเคนะครับ2 step แรก ดีมาก ปฏิเสธ เฮ้ย
過去に疑問があるのかい？
เฮ้ย
これが私の使命です。
โอ้โหเยี่ยมนะครับ ดีใจนะครับดีใจแบบ มันเหลือเชื่อคืออาจจะเป็นเพราะว่าเอาตรงๆนะผมไม่ได้คาดหวังมากไม่ได้บอกว่าไม่เก่งนะครับมันเก่งได้ใช้งาน
死海の姿で
ไอแอสนอตนะครับ
自分の挽回に勝てるはずもない。
แอสนอตเซมบงซากุระ โอ้โหนะครับ3 step ได้2ตัวหน้าตู้แล้วไปกันต่อนะครับ อันนี้น่าจะเงียบจริงๆนะครับผีเสื้อตัวเดียว นั่นไง ถึง step การันตีแล้วนะครับ step ที่5ปิดงานเลยไหม
ゼロ番隊第2艦
โอ้โห
南方新章
ไอ ทำกับข้าว
国王引船キリオだよ。
<laughs> จำชื่อไม่ได้สักทีนะครับฮิกิฟุเนะคิริโอะนะครับ โอเค ตัวเดียวนะ การันตีตัวเดียว ทั้ง 3 ตัวหน้าตู้เนี่ยก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเวอร์ชั่นเก่งที่สุดแล้วนะครับ ของตัวเขาเองอะนะ มา
これが私の使命。
โอ้โห เยี่ยมนะครับ เยี่ยม ข้ามไปนะครับ น่าจะตัวเดียว แล้วก็อย่างเนมูเนี่ยก็น่าจะเป็น สายเป็นเวอร์ชั่น สงครามเลือดพันปีที่น่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับสำหรับสาย SP ของเนมุนะครับ ออกบ่อยนะครับ ออกบ่อย step ที่ 7 ไป อันนี้คือพอใจแล้วนะครับ ที่เหลือก็ไม่กดดัน แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอ อีกตัวหน้าตู้นะครับ ยาจิรุ
ゼロ番隊第2艦南方新章国王引船キリオだよ。
คือผมต้องฟังให้จบอะนะ ถ้ามาอีกรอบฟังไม่จบนะ ตัวนี้ก็น่าจะท่าทำห้าแล้วมั้ง น่าจะ step ที่ 8 เงียบไหม เฮ้ย โอ้โหซึกิชิมะมา 3 รอบนะครับวันนี้
過去に疑問があるのかい？
รอบละ 2 ตัว
シュテルンリッター H ザ・ヒート
โอ้โห
バズビー。
โอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่สำหรับผมนะ
この剣は神と対峙し、
โอ้โห
神の力を反射する剣。
นานาโอะมา 3 นะครับวันนี้ เยี่ยมมาก น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค step ที่ อ๋อ น่าจะเงียบ นั่นแหละ 11 นะครับ 11 นั่นแหละนะ เปิด 11 โดยปกติก็จะเปิด ต่ำๆก็ที่ 11 นะ อันนี้คือการันตีเนาะ ฟังเสียงใหม่ๆดิ
僕の血を浴びるとね、僕の言うことしか聞けない死体になっちゃうんだよね。
อ๋อ จีเซลนะครับ ก็นึกอยู่ ผมก็คิดว่าจีรุจิหรือเปล่าวะ น่าจะ อ่าฮะ โอ้โห ก็ นะ step สุดท้ายนะเฮ้ยเดี๋ยว มันต้องเท่าไหร่ 2,200 ไม่ใช่เหรอ ปกติมัน 2,200 ไม่ใช่หรือ ผมพลาดไปอ่ะไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับก็ เปิดดีไหมวะ เดี๋ยวตัดไปนะผมจะปั้นมาเปิดนะมันรู้สึกว่าดวงดีเหลือเกิน มาแล้วนะครับเดินทางข้ามเวลามาใน step สุดท้ายของกาชานี้นะครับ ไป เฮ้ยรุ้งว่ะเป็น
0番隊第2艦南方新章。
กดข้ามไป <laughs> โอ้โห <laughs> ย้อนเวลาได้ไหม
ど
เยอะเกินนะครับ
視界の姿で
อันนี้ก็น่าจะ 5/5 แล้วมั้ง
自分の挽回に勝てるはずもない。
เฮ้ย4หรือเปล่าวะ โอเคนะครับ ถือว่านะคือจริงๆไม่จำเป็นต้องสรุปนะแต่ว่าก็ สักหน่อยละกันนะครับเพราะว่าก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เนาะ5ดาวนะครับก็ โดยรวมนะครับถือว่าดวงดีมากนะครับแต่ยังไม่สุดนะครับสำหรับผมนะถ้าดวงดีแบบมากๆก็คือ10 step เนี่ยได้ครบ3ตัวหน้าตู้นะครับแต่ว่านี่คือเรา ดวงดี มากนะครับแต่ไม่สุดก็คือได้2ตัวหน้าตู้ตั้งแต่3 step นะครับแล้วก็ได้ซ้ำอีกนะครับซึ่ง ดีใจมากนะครับเพราะมันได้ใช้งานนะครับ ได้เท่าไหร่อ่ะนับหน่อยซินะครับขอได้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง เอานับทั้งหมดเลยนะ5ดาวที่เราได้วันนี้ไม่นับตัว ตู้ฟรีนะครับตู้ฟรีก็ยังออกนะวันนี้ นี่ step แรกนะครับ1 2 3 4เฮ้ยไม่ใช่สิ4 4 1 4 4 2 8 4 3 12ตัวใน11 step นะครับ ตัวใหม่นะโอ3นะครับ เนมุ2นะครับโอเคประมาณนี้นะเข้าใจนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะเจอกันอีกทีก็ ท้ายเดือนพฤศจิกายน นะครับก็ อาจจะเป็นไลฟ์นะรอบนี้ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าผมติดภารกิจนะครับมันกว่าจะเสร็จก็กลางคืนแล้วนะครับ นะเอาละ อะไรอ่ะขอบคุณครับขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ท้ายเดือนหน้าครับผมขอบคุณครับ